เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ หลังจากย้ายแปสำเร็จเรียบร้อย ย้ายให้ ประชิดกันได้แค่นี้นะครับเนาะเพราะว่า เขาวาง เขาวางไว้ ห่างระยะหนึ่งช่างโรจน์มาขยับเขาเนาะนี่ก็ ทำการเชื่อม เหล็กนิ้วคูณนิ้วครับผม เพื่อเป็นหลัก หลักยึด ตัวรองรับนิ้วคูณนิ้วคือกันครับ รองรับนิ้วคูณนิ้วคือกันจะมาพาด พาดยาวมานี่สำหรับรองรับตัวครอบ แบบแห้งนะครับเนาะ แต่เก่าเพิ่นใส่แบบเปียกครับพี่น้อง เพิ่นใส่ครอบแบบเปียก ช่างโรจน์จะมาทำการครอบแบบแห้ง ซึ่งโอกาสการ น้ำที่จะย้อนเข้า มี น้อยมากครับผม ศูนย์จุดศูนย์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 เก้าเปอร์เซ็นต์ พุ่นละ แบบนี้
พอแล้ว
ตัวนี้เสริมหลัก หลักนิ้วคุณนิ้วก็พอครับ
ขึ้นฮะ
อ่าเป็นไรเนาะช่างเชื่อมเขาเนาะ <laughs> อ่า นี่คือร่องน้ำพิเศษครับพี่น้องครับที่ช่างโรจน์ สั่งเขาพับให้ครับ ความลึก พิเศษจังไหนครับ พิเศษความลึกครับผมความลึก จะลึกกว่าที่เขาขายตามท้องตลาด ซึ่งโอกาสน้ำล้นจะไม่มีเลย สั่งแล้วก็ สั่งขนาดที่ต้องการได้ครับ
สี่
จะเอาลึกเท่าใด จะเอาปีกกว้างเท่าใด
สี่
อ่าครับอันนี้ปีก ปีกกว้างสิบห้าเซน
มีสองตัว
ความลึกเจ็ดเซนครับผมตามท้องตลาดเขาจะมีขายครับประมาณสามเซนครับสูงสุดเลย ที่ช่างโรจน์ไปซื้อใส่ก็มีแค่สามเซนครับอันที่สำเร็จที่เขาขายตามท้องตลาด จากความลึกที่สามเซนอันนี้ของผมลึก พิเศษครับเจ็ดเซน ตรงนี้จะมาสำหรับรางตะเข้นะครับผม บ่มีล้นครับ ทางรถฟันธง พอใช้แล้วก็จะมาวางบน อ่าแปะแบบนี้ครับ วาง วางเขากับราง วางเขากับรางตะเข้แล้วก็ยึด สกรูเขากับแปะ ความหนานี่ก็จะเป็นเบอร์สามสิบห้านะครับเด้อ ความหนา ซึ่งหนาพิเศษ หนาพิเศษตามท้องตลาดก็แล้วกันละครับ ท้องตลาดเขาก็จะมีบางใส่มาตรฐาน ความลึกก็จะประมาณสามเซนสองเซนครึ่งสามเซน บางร้านก็สองเซนครึ่งบางร้านก็สามเซน ของผม โอเวอร์เกินมาตรฐานเลยครับเจ็ดเซนบ่มีล้น ใส่สูตรบาวนิพนธ์เลยครับ มาตรฐานเนี่ยต้องโอเวอร์ไว้ก่อน <laughs> คือคือมาตรฐานมันมีอยู่แล้วครับตอนนั้นเส้นตอนนี้เส้นแต่คือเอาโอเวอร์เกินมาตรฐาน <laughs> เพื่อความสบายใจเพื่อความมั่นใจเจ้าของบ้านเห็นก็โอ้คักหลาย สุดยอดเลยช่างคัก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 เพิ่น อันนี้เป็นยาง ปิดรอยต่อพิเศษด้วยครับเด้อ ช่างโลดเอิ้นว่ายางหมักต่อย <laughs> จักเพิ่นเอ็ด มาจากยางหยังดอก แต่ว่าเห็นมันคือยางหมักต่อยนะก็เลยเอิ้นยางหมักต่อยครับ เอากลับมาปิด ช่วงรอยต่อของรางน้ำนะครับพี่น้องครับ ช่วงรอยต่อของรางน้ำจะเป็นแบบนี้ครับผม อ่ารางน้ำตะเข้ตัววาย รางน้ำตะเข้ ตัววายครับ อ่าติดตาม แบบรูปนี้เข้าไปเพื่อ กันน้ำ กันน้ำซึมครับผม เพราะว่าน้ำมันจะซึมจากขอบลงไปนี้ ก็จะมี อ่า แผ่นยางตัวนี้รองรับ สำหรับรอยต่อนะครับเนาะ อ่า โอ้สวยงาม อืม ตอนนี้เหลือกระแวงนี้ แวงนี้เราก็ตัดตัดซ้ำเก่าหั่นละมาใส่ อืม ได้การครับผม อุปกรณ์การตัดกะ คัตเตอร์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับยางปิดรอยต่อนี่หาซื้อได้ตามร้าน อ่า ร้านวัสดุก่อสร้างที่ใหญ่ๆ แหน่จังหน่อยเด้อครับเด้อ ร้านปลีกย่อยทั่วไปก็อาจสิมีหรือบ่มีจังใดแต่ว่า ช่างโลดไปซื้อมาจากห้างโกลบอลเฮาส์นะครับเด้อ ห้างโกลบอลเฮาส์จะมีโฮมโปรก็มีโฮมฮับก็มีเด้อพี่น้องเด้อดูโฮมนี่ก็มีร้านวัสดุใหญ่ๆครับผม อ่าตัวนี้จะตัวนี้จะคุ้มมาพี่เลย ราคาก็ เอ่อถือว่าบ่ถือว่าแพงจนเกินไปครับผม พอซื้อหาได้ สำหรับ มาใส่ รอยต่อบ้านของเราเนาะ ม้วนหนึ่ง มีม้วนสามเมตรก็มีม้วนสิบเมตรก็มี อันนี้ผมซื้อมาม้วนสิบเมตรครับราคาแปดร้อยกว่าบาท ก็บ่ถือเมตรละร้อยเนาะพี่น้องเนาะ สายยาง สายยางเตาแก๊สยังแพงกว่า <laughs> เมื่อนั้นซื้อสายยางเตาแก๊ส เม็ดละเก้าสิบบาทพะนะ <laughs> โอ้โห พาดโถ โอ้ตกใจหมด สายยางเตาแก๊ส <laughs> เม็ดละเก้าสิบบาทพะนะซื้ออยู่ร้านนั้นร้านย่อยนะบ่ได้ซื้อร้านใหญ่โอ้ยแต่เก่าก็ เก้าบาทเก้าห้าบาทสามสิบบาทแล้วเนาะ <laughs> สายยางใสๆนะ <laughs> โอเค นี่ก็สิเป็นรูปแบบนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มันก็จะเข้ารูปตัวนี้เป็นแบบนี้ รางตะเข้ฝั่งซ้ายนี่ก็ ไหลไปทางนี้ ฝั่งขวาก็ไหลไปทางพุ่น มาบรรจบจุดบรรจบนี่ <coughs> จุดบรรจบสมัยก่อนช่างรางน้ำเพิ่นสิมาเชื่อมอยู่ข้างบนเนาะครับเนาะ เพิ่นสิหิวเตาถ่าน อ่า มามาเอ่อเผาหัวแรงอยู่เทิงเพิ่นก็สิมาเชื่อม มาเชื่อมตะกั่วเชื่อมบัดกีเนาะครับเนาะอ่าสำหรับรอยต่อแต่คู่มือนี่ คู่มือนี่ก็มันอุปกรณ์มันมีหลายเนาะพี่น้องเนาะอุปกรณ์การแสดงมันมีหลายก็เลยต้อง ประยุกต์ใส่ก็ได้เป็นยางมาแบบนี้ นี่ ลักษณะแบบนี้ น้ำเทจอกลงนี่มันก็สิไหลมาพี่หัวจอกลงนี่มันก็สิไหลไปทางนั้น อ่า วาง ยางกันต่อเสร็จแล้วเราก็มาตั้งตัว อ่า ตัวค้ำ ตัวค้ำฝาครอบ เชื่อมตัวสุดท้ายนะครับเนาะ ตัวเครื่อง ตัวค้ำยันฝาครอบ ฝาครอบสัน ตัวนี้จะเป็นตัวรองรับ อ่า โอเค วนหน่อยนึงแล้วเราก็ล้างเลยเอ้ย ลวดเชื่อมถึงบ่ เอาลวดไม้ก็ได้ โอเค นี่มันสิตั้งอยู่ลักษณะนี้นะครับเนาะ หนึ่งหลัก สองหลัก สาม ครับพอใส่ ตัวตั้งแล้วเราก็จะมาใส่ ตัวนอนนะครับเนาะเหล็กนิ้วคูณนิ้วคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นิ้วคูณนิ้วคือกัน ก็จะมาเชื่อมใส่ตัวนอนยาวเลยครับ ยาวจาก แยกสันแยกแยกสันตะเข้ แยกล่างตะเข้มาจนถึงพุ่นละครับ ปลายมุกด้านหน้าพุ่นละ ปลายจั่วด้านหน้า เชื่อมเป็นระยะไปแบบนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็นรองรับ เอ่อ ตัวครอบสันเด้อพี่น้องเด้อ ภาษาบ้านเฮากับห้าวตากผ้าละครับ เชื่อมห้าวตากผ้าใส่ <laughs> เออดัดใส่เลย เออเออ จากรางตัวนี้ไป ขอบยาวไปเลยครับ ขอบยาวสวมเข้ามาเลย ครับ หลังจากที่เราใส่ ยางแล้วเรียบร้อย เราก็สิมาทำการครอบครับพี่น้อง ครอบครอบแบบนี้ ปกติเพิ่นสิเอาปูนใส่นี่เนาะ เอ่อเพิ่นสิเอาปูน อ่าแผ่นนี้เพิ่นสิบ่ใส่เนาะเพิ่นครอบแบบเปียก อันนี้ช่างโรดมาครอบแบบแห้งเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ครอบแบบเปียกเพิ่นสิเอามาปูนมาโปะใส่นี่ <coughs> แล้วจังครอบมาซุบตบใส่ ซึ่ง แบบนั้นก็ดีคือกันครับแต่ว่า ช่างโรดมักแบบสบายๆนะ แบบเอ็ดง่ายบ่ยุ่งยาก บ่บ่ต้องสมปูนบ่ต้องอิหยังมายุ่งยากนะแบบนี้แบบแห้งเขาก็จะมีแผ่นปิดรอยต่อแล้วเรียบร้อย อ่าเขาก็สิเจาะหูนี่นะครับเนาะ อันนี้ก็ใส่สว่านเจาะปูน <coughs> ดอกเบอร์ หกจุดห้า เจาะใส่เพื่อน็อตจะมาลอยเขานี้ อ่าเดี๋ยวช่างโรดสิพาใส่เบิ่งนะครับเนาะ สวมเข้ามาในกึบเล็บ อ่าเข้าไปพอได้ที่แล้วทั้งนี้มันชน แผ่น แผ่นอ่าถัดมาแล้วก็ยิงเลย อ่า อ่ายิงได้ที่แล้ว อ่ามันบ่แน่นเท่ากับยิงเข้าไป อ่าประมาณให้มันแน่นนี่ก็ น็อตที่ใส่ก็สิเป็นน็อต ปลายสว่านนะครับเนาะน็อตปลายสว่านที่เหล็กที่เราเชื่อมไว้เรียบร้อยแล้ว แผ่นต่อไป <coughs> นะครับเนาะ อยากให้เลือกใส่ของตาช่างครับผม ช่างโรดแนะนำอยากให้เลือกใส่ตาช่างตาช่างเป็นอย่างติ ตรงนี้มันสิหลายครับ มันมันสิเลื่อมกันได้หลายกว่าตาอื่น นี่ครับบากเลยเลื่อมกันประมาณห้าเส้น มันจะเลื่อมได้หลายมันสิมาปกน็อตตัวนี้ ถึงน้ำซึมเข่ามันกับบ่เข่าครับเพราะว่ามันเขามียางเขาใส่ยางตัวนี้ น้ำก็บ่มีสิทธิ์ซึมเข่า ต่อไปเขาใส่เข้าไป อ่า นี่ครับเห็นไหมครับมันสิปกคลุมได้หลาย ซึ่งโอกาสที่หัวกะ มีน้อยมาก อ่าใส่แล้วเราก็ยิงเข้าไปครับผม อ่าเอาพอแน่นพอดีพอดีได้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเอาตึงหลายเอาตึงหลายมันสิแตก อ่า ต่อไปตัวนี้ถึงบ่ บ่ถึงกะบ่เป็นหยังครับ ตรงหม่องนี้สำคัญ หม่องนี้สำคัญเนาะเพราะว่าหม่องนี้มันสิเป็น มันสิเป็นรอยต่อสามแยก เฮากะเฮากะสิเอาให้ชนให้สนิทที่สุด เพื่อเพื่อเพื่อให้น้ำไหลลงนี่ บ่บ่บ่อยากให้ไหลลงนี่โดยตรงถึงสิไหลลงก็บ่ซึมบ่หยังเพราะว่าเรามีรางน้ำเรามียาง อ่าปู ปูเรียบร้อย ปูประมาณอยู่นี่สองชั้นครับยางอยู่นี่ช่างโรจน์ปกติเขาใส่ชั้นเดียวช่างโรจน์ โปะให้เป็นสองชั้นไปเลยคือให้เกินมาตรฐานเกินโอเวอร์ไปเลยนะ พอเราใส่มานี่ เราก็สิทำการ ตัดอีกแผ่นหนึ่งให้มันพอดี ตัดอีกแผ่นหนึ่งคือตัวนี้มันยาวนะครับเนาะเราก็สิทำการตัด ตัดให้มันพอดีให้มันให้มันลงพอดีนะ โอเค หลังจากที่เรามาร์ก จุดแล้วเรียบร้อยเราก็ ทำการตัดครับพี่น้อง ตัดในช่างรถจะใช้ใบ ใบรุ่นบางนะครับเด้อใบรุ่นบาง ก็ หาซื้อในร้านทั่วไปก็สีแพงแหน่จักหน่อยในช่างรถซื้อซื้อมาในเน็ตครับซื้อมาในราคาโรงงาน ซื้อหนึ่งแถมห้า ราคาใบละบ่ถึงร้อยบาท ฟันฟันฟัน ใส่ก็จะมาใส่นี่ ถ้ามันยังติดอยู่เนาะ ติดอยู่เราก็มาร์กไหมครับผม มาร์กไหมนี่เนาะ เราก็ตัดออก เฉือนออกทีละหน่อยซะก่อนครับ อย่าอย่าเฝ้าเฉือนหลาย แต่เฉือนหลายเนี่ยมันสิแก้ไขบ่ได้ถ้าเราเฉือนทีละหน่อยไปมัน มันคันมันบ่ถึงเราก็เออสามารถ เฉือนออกไม่ได้นะ อ่ายังติดอยู่ ติดอยู่ใช่ไหม อ่าเฉือนออกทีละหน่อยแบบนี้แหละครับผม อ่า โอเค พอได้ที่แล้วก็ เป็นประมาณนี้นะครับผม โอ้เมื่อนี้ใครอยู่แดดบ่ฮ้อนปานใด อ่ามันก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะว่านี้เอ๊ะจังไดมันสิอยู่เนาะครับเนาะ เอ๊ะจังไดมันสิอยู่ ช่างโลดก็สิเอา ผสมปูนครับผสมปูน ปูนซีเมนต์นี่แหละ อ่ามาใส่นี้ มาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ เพื่อเพื่อให้มันอยู่เนาะ ทับไว้ให้มันอยู่ อ่า ทับไว้มันอยู่นี้อ่ามันก็สิ มันก็สิแน่นอยู่นี้ อ่าส่วนน้ำน้ำลงมานี้มันก็สิไหลไหลเลยปูน ถ่วมปูนมานี้ไหลลงนี้ ฝั่งนี้กันก็ไหลลงมานี้ ถ่วมปูนเข้ามานี้ถึงถึงสิมันสิซึมลงนี่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเพราะว่ารางน้ำเฮา เฮาจัดการแบบรองรับแบบ คือทุกวิถีทางคือบ่ให้มันไหลลงเฮือนเนาะ ส่วนส่วนอันเก่าหันที่ได้แก้หันเขาบ่ได้เอ็ดแบบนี้นะครับเนาะเขาเอ็ดรางน้ำสุดอยู่พี่ เพราะว่ามันซนบ่ได้ได้เพราะว่าเอ่อช่างโรดได้มาแก้เหล็กตัวนี้มันมีเหล็กอยู่คานอยู่นี่เนาะ เหล็กคานสยัวตัวนี้มาตัวนี้เนาะจันทันตัวนี้มานี่มันตันนี่ที่ที่ต้นคลิปช่างโรด <coughs> ตัดให้เบิ่งเนาะพอตัดมาแล้วรางน้ำมันเข้ามาประสานกันจังซี่ครับ สิมานี่มันก็ไหลลงนี่ทั้งสิมาทั้งนี้ก็ไหลลงนี่นะครับ บ่ สามารถที่จะซึมลงไปทางใต้ได้เลยแล้วก็ นอกจากมีรางน้ำแล้ว รอยต่อของรางน้ำเนี่ยก็เราก็ทำการเอายางตัวนี้ปิดเข้าไป ตัวนี้สวมเข้าไป ปึ๊บ ก็ เป็นอันเซตพิธี ซึ่งช่างโลดรับประกันเลยว่า โอกาสที่จะซึมเขาในบ้านนี่ไม่มีเลยครับผม โอเคครับผม นี่เราก็ ผสมปูนขึ้นไปโบกครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วน ส่วนที่เป็นเป็นหูเป็นร่องต่างๆเราก็ อัดปูนเข้าไป เพื่อกันนกกันหยัง กันนกกันหนูเข้าไปเฮ็ดรังใส่ กันนกกันหนูเฮ็ดรังใส่แล้วก็อีกหนึ่งก็เพื่อความสวยงามนำ อ่าหลังจากนั้นเราโบกปูนแล้วเราก็จั่งทำการ เอา น้ำยากันซึม อ่าชนิดพิเศษ มาทา ทาเพื่อกันซึม เพราะว่าปูนนี่เราใส่เข้าไปนี่ มันสิยังซึมน้ำซึมเข้าไปได้ครับ เราก็น้ำยากันซึมทาทับอีกเทื่อหนึ่งพู้นละบัดปูนแห้งหมดแล้วเราจั่งทาครับ ทาทับแล้ว รอบหนึ่ง อ่ารอมันแห้งแล้วก็ซ้ำอีกรอบรอบสองครับผมปกติช่างโรจน์จะทาอยู่สามรอบ นี่เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นลมเป็นฝนเนาะ ฝนตกกะฝนก็ตกดุ กะทาเอาจักสองรอบพอ พออันนั้นแห้งแล้วก็จั่งทำการเอาสี สีขึ้นไปเก็บ สั่งสีให้ใกล้เคียงของแผ่นกระเบื้องที่สุด ขึ้นไปเก็บเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะ อ่าปูน พิเศษครับ เสือพัดครับ ถุงสีฟ้า เสือพัดนี่แหละอเนกประสงค์ อ่าซึ่งในนี้ ในนี้มีทรายอยู่สามถัง ปูนช่างโลดกับสีใส่ สองถังครับผม สอง อ่า ปูนสองทรายสามครับผมก็จะได้ความเหนียว เป็นพิเศษ ถ้าใส่ทรายหลายคือพอดีคือปกติก็ใส่ อ่าหนึ่งต่อสองครับปูนถังหนึ่งทรายสองถุงในทรายทรายสามถัง ทรายสามถัง รถพิเศษเบิ่นเข้าไปเลยเป็นสองถัง นี่ครับก็จะ มีความเหนียวเป็นพิเศษ รู้สึกว่ามันสิแล้ว <laughs> เอาเฮ็ดจังใดก็ได้ให้ให้มันเหนียวเหนียวจักหน่อย
เอาไปทัวร์ในที่ข้างล่าง
<laughs> อ๋อเออเออพอดีแล้วล่ะสั่น พอดีพอดี อ่า อู้หลายเนาะ บ่เหลือบ่ฮึ พอดีละมันเหลือนี่ก็เฮาก็ไป โบกใส่ห้องน้ำบ้านเฮา <laughs> เอ็ดไปเอ็ดมามีแบบนี้คู่มือคู่มือนี่เฮือนเจ้าของแล้วพอดี <laughs> เหลือทีละน้อยทีละหน่อยไปมื้อละถังสองถังเทพื้นห้องน้ำเฮือนเจ้าของเนาะน้องเนาะ <laughs> อ่าหลังจากที่เรา ยิงเสร็จแล้วนะครับเนาะ ปูนผสมแล้วแล้วเราก็ ขึ้นมาโปะเลยครับผม อ่า นี่ครับ กันนกกันค้างคาวกันขี้เกียจเนาะมาเฮ็ดรังใส่ อ่า แต่อย่างหนึ่งอ่าเพื่อความสวยงาม นี่โอ้ได้การครับ ปูนโปะเสร็จแล้วพอมันหมาดจักหน่อยเราก็ สิได้มาทำการแต่งนะครับเนาะแต่ง อ่าหม้องไหนมันนูนมันหยังเราก็สิแต่งออก แล้วก็ฟองน้ำมาลูบ อีกเทื่อหนึ่ง ฟองน้ำลูบแล้วก็มันก็สิเป็นผิว ผิวเนียนขึ้น ผิวว่าสากแล้วก็ เพื่อน้ำยากันซึมของเราสิเข้าไปได้ได้ง่าย อ่าบ่เปลืองพร้อมครับผม อ่าเอาเอาฟองน้ำให้แหน่ทางหลัง อ่า ฟองน้ำเราจุ่มน้ำเรา เราก็มาลูบจั่งซี้เลยครับ อ่าตอนนี้มันยังมันยังบ่หมาดเนาะครับเนาะต้องรอให้มันหมาดกว่านี้จักหน่อย อ่าฟองน้ำเรา ตอนนี้ตอนลูบเราลูบมันยังบ่หมาดมันก็สิ เปดซ้ายเปดขวาออก เฮ็ดให้ บ่สวย ถ้ามันหมาดจักหน่อยเราก็สิมาลูบ ลูบลูบออกมันก็ มันก็จะเนียนนะครับ จากจากหม้องที่บ่ลูบ กับหม้องลูบ ก็จะต่างกัน ครับ ถ้ามันหมาดจักหน่อยเดี๋ยวช่างโรจน์สิลูบแล้วจั่งสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ